ถอยดีกว่าไม่เอาดีกว่าครับ วีระบุรุษนาแกถอยแล้วครับโดดเรือ นะเขาเรียกว่าอะไรอะโดดเรือหนีแล้วอะ เรือไททานิกล่มแล้วอะตอนนี้เรือพิธาล่มแล้วอะเสรีก็เลยถอยหนีเลยโดดหนีเลย ไม่กลัวทัวร์ลงเลย นะครับบอกด้อมส้มเป็นใครด้อมส้มเป็นใครนะด้อมส้มมีแต่พวกไอ้นี่นะมีจบชั้นไหนมาจบชั้นไหนมานะ มายืนประท้วงมันเอะอะก็ทัวร์ลงทัวร์ลงนะด้อมส้มเป็นใคร แล้วไปฟังพวกนี้มากเลยบริหารประเทศยังไง <laughs> นาแกตาสว่างสักทีครับ นะ นาแกสงสัยแกคงเอาสมัยนี้สมัยเดียวแหละสมัยหน้าแกก็คงไม่เอาละมั้งแกคงรู้ตัวดีว่า ก็คงได้เป็นสมัยนี้แหละสมัยหน้าก็แก่เกินที่จะมาเป็นอะไรอย่างนี้แล้วล่ะ นะครับแกก็เลยไม่เอาละสละเรือดีกว่า ไม่เอาดีกว่า นะเรือมันล่มแล้ว นะครับ แล้วก็เนี่ยที่โหวตล่าสุดวันเมื่อวานเนี่ยเสรีก็ไม่โหวตให้ด้วยนะ ชัดเจนเตรียมตัวไปร่วมรัฐบาล มีหนึ่งเสียง <laughs> กับตัวกับใจแล้วนะครับกับตัวกับใจเป็น คนดีแล้วแม่ นะ โอ้กว่าจะตาสว่างได้นะครับเสรีพิสุทธิ์แม่ งานนี้เดี๋ยวก็มีคนโดดเรือตามครับ นะเขาให้เสรีพิสุทธิ์เปิดก่อนอันดับแรก เดี๋ยวก็โดดหนีตามมาเรื่อยๆตามมาเรื่อยๆ ตอนนี้เขาจะหันไปนี่แล้วจับมือกับเสี่ยหนูจับมือกับไม่งั้นเขาไม่โทรไปไอ้นี่หรอก โทรไปหาไอ้ อะไรวรวุฒิอะนะ ลูกบรรหารน่ะ นะครับมีเสียงเดียวก็สำคัญนะ มีเสียงเดียวก็สำคัญ นะครับอาจจะไปขอตำแหน่งอะไรก็ได้ใช่ไหม ใครจะไปอยู่เป็นฝ่ายค้านนะใครจะไปด้วยอ่ะ ไม่มี <laughs> ไม่มีใครไปเป็นฝ่ายค้านด้วยหรอกครับนะฮะ นะเชิญไปเป็นฝ่ายค้านฝ่ายเดียว <laughs> เผลอๆได้เป็นฝ่ายค้านพรรคเดียวอะไรฮะ นะเพื่อนไม่ครบอ่ะตอนนี้เพื่อนไม่ครบแล้ว นะMOU มีไว้ทำไมก็ไม่รู้ตอนนี้ MOU <laughs> ดีแล้วครับดีแล้วฮะท่านวีรบุรุษนาแกดีแล้วครับนะอย่าไปร่วมกับพวกมันนะครับพวกมันมีแต่พวกส้มทัวลงส้มเหลือขอ พวกนี้ นะมีแต่ส้มอันธพาล นะครับนิสัยไม่ดีนะอย่างที่แสนดีบอกนั่นแหละ เอะอะก็ทัวลงทัวลงนะ แม่ นะครับ และที่สำคัญนี่นะตอนนี้นะโอ้โห หมดสิทธิ์ดับอนาถแล้วเหลือป้ายต่อไปก็ป้ายยุบพรรคแล้วตอนนี้ นะครับสสก็เป็นโมฆะหมดอะนะฮะไอ้พรรคก้าวไกลที่เซ็นมานะ ไม่งั้นเสรีไม่กล้าพูดอย่างนี้หรอกครับ นะเสรีเขารู้ทัน เสรีเขา เรียกว่าอะไรนกรู้ นกรู้ นะครับ MOU ก็ MOU เถอะนะบายบายก่อนเพื่อนเลย แหม นะก็ไม่รู้ว่านะครับ ไอ้พรรคก้าวไกลมันจะทำหน้ายังไงนะแล้วมีการไปว่านะไปว่าเสรีด้วยนะว่าไป ใครให้ไปโทรหา ดู นะครับก็คงจะ ไม่สามารถเป็นร่วมหอรวมโรงกันได้แล้วตอนนี้ เขาคงต้องหย่ากันเรียบร้อย <laughs> เจ้าบ่าว ตกมาตาย
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ QR code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ